อย่างก็เยอะ
บอกข้ารบมาใส่ไม่มาทางเดิม ทางนุ่งไม้ว่าลุยเหรอ มันหนีเชี่ยไม้ว่าลุย
<laughs> มาเลยมาเลยมาเลย
ลำไม่ได้โค้ง
มันนี่เสียสัตว์ยาวเลย
ขึ้นเนี่ย
ใช่
ตอนที่
ผ่านนะครับ
ไอ้ที่เรากินกันนะครับน้ำตะโนดนะ
อ๋อผ่าน
ผ่านนะ
เอาไหมคนละขวดจากข้าพเจ้าไอ้นี่
ค่ะผ่าน ข้าพเจ้าไม่เอา
ขากลับไม่ผ่านใช่ปะล่ะ ไม่ได้เดี๋ยวค่อยโทรไปคุย
ท่าน
ได้พี่แบบ
นะ
อ๋อ
ลูกกวาดลูกกวาด
บอกข้าวเคยมาเลยไหม
ไม่
มันเป็นอ่างเก็บน้ำมาตรงนี้ซึ่งก็ทำเป็นจุดเช็คอิน
โอ
เวียด้ กำลังสร้าง
มันคือขับรถเวียนตรงนี้ตอนเย็นๆสบาย
เออ
เขาเรียกสะพานลูกครึ่งตั้ง
กำลังสร้างเนาะกำลังสร้าง
ค่ะกำลังทำ
นะ
อ๋อ
เช่
ใช่ใกล้
มันอยู่วันนี้นู้นนะ
ครับ
มันเข้าไปลึก
อ๋อเข้าไปดูข้างใน
วัดพระสิงห์
ถ้าสีระยะไม่ไกลก็เกิด
คือทางโสดนี้นั่นมันวัดเก่าแก่ อันนี้คือวัด
ใช่บ้านคนเหรอ
พร้าวค่ะ
นี่นี่
นี่ทางเข้า
นี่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 
เอาอีกเดี๋ยว
อ๋อ ทางแคบ
1 กิโล
หืม
แต่ก่อนมันเป็นหน้าเพนเนี่ย
1 กิโล
เข้าไป1 กิโล
คือมันธรรมชาติมันยังบริสุทธิ์มันไม่วุ่นวายมันเหมาะแก่
ใช่
นี่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวอันก็
สมบัติเขาก็มาขุดไปดูสมบัติ
เดี๋ยว น้ำผึ้ง <laughs> นี่ก็ทำน้ำผึ้งหมากทีนี้
อ๋อสมบัติเก่า
เนี่ยวัดก็เนี่ย
มันโล่ง โน่นได้
ลูกขามป้อม
ไหนต้นหลง
เดี๋ยวตอนเนี่ยเราตอนนี้แหละมันลงมา
จอดนี่
ดีแต่ดีแล้ว
เป็นเรื่องเป็นย่างเนอะ
ตะกี้บารมีก็หันมามองแล้ว ว่าบารมีพระองค์ประทับอยู่ บรรยากาศวัดพระสิงห์ ธรรมชาตินิมนต์ให้มาโปรด
บ่อดาน
มีโบราณออก
บ่อดาน วัดอ้วนมาล่าง
มีโบราณตก
วัดโบ
เอาโบราณตกคนมั้ย
ราณออก
แล้วก็เอาเสียบตรงนี้เลย
วัดโบราณออกโบราณตกอ๋อ
ครับ
ดูดิ
เปิดให้เขาเดินไป
เขาไม่ขายข้าวไม่คนละ
ไม่ต้องเข้าโบสถ์ก็ได้
นั่งใต้ร่มไม้ก็ได้
ถ้าลงใหม่นี่
นี้วัดบ่อดานเหนือหรือใต้
ที่นี่พระ โบราณ ตก
บ่อดานตก
พระผู้ปฏิบัติ
เปิดจอกตุ่มมาก็ได้
นี่ก็ดูซุ้มประตูกันเนาะ อลังการ
ไปกลางๆเอาไปที่ก่อนละ
อืม ช่วงวัด
ที่บ่อดา
แก่กันเลย <laughs> น่ากา
เป้าหมาย
เล่งอยู่บ้าง
ไม่รู้คือ
สีได้ไม่รู้
จะทิ้งพระ
โอ้โห
เขาเขียนว่าวัดจะทิ้งพระ
วัดจะทิ้งพระ
จะทิ้งไงแต่ว่า
จะทิ้ง
พระไม่ให้ทิ้ง
แต่เขามาเพี้ยนเป็นสทิ้ง
บารมีไม่ให้ทิ้ง
ก็มีพาเราไปเที่ยวด้วยนะท่านไปเยี่ยมเมืองภูเก็ต
วัดเข้าได้
ที่ตรงนี้นะ
ตัวดังนะมาทางเที่ยวนี่
ที่ดังตามโน้นนะ
ครับ
บทขึ้นสูงจัง
ไม่ใช่โต ทำไมคน
ไม่ขึ้น ไม่จะขึ้นไปนี่ยับแต่ไม่อยู่ข้างหลังนั่นได้ เออนะก็เอาขึ้นก็เอา
อ๋อ อยู่นี่
ท่านพระกรยังไม่ออก
ไปยังไม่ถึงโบสถ์เลยอะคะ โบสถ์ที่มีหลวงปู่ทวด ลูกแก้ว
เดี๋ยวเราจะข้ามไปที่ฝั่งโบสถ์ หลวงปู่ทวด โบสถ์เก่าแก่ ท่านธนากรกำลังขึ้นไปบนเจดีย์ โยมพ่อขาวก็กำลัง ถวายดอกไม้อยู่ตรงซุ้มนู้น <laughs> บอกแล้วว่ามาฝั่งนี้เดี๋ยว
โบสถ์ปิดค่ะ
อ๋อโบสถ์ปิด
แกลูกเริ่มเลย เด็กจะเรียนด้วย
โบสถ์ปิด โบสถ์ปิดก็ไม่ได้เข้า
เจ้าอาวาส
นี่เป็นกุฏิท่านเจ้าอาวาส อ๋อลูกจริงคือลูกนี้
ครับ
ที่ปรากฏบารมีปรากฏ
เนี่ยท่าน ลูกเล็กเลยขนาดนี้ มีอันเดียว ดูดิลูกขนาดนี้โค้งนะ ไม่
แต่เรียนนั่นอยู่ที่เขานู่นแหละว่า
จริงป้าอย่าเจ้าดา
น่าเก๋ๆเข้านะเจดีย์
เขา
ดีธรรมชาติจะเป็นเหตุกับท่านยงเที่ยวพาหลงให้ไล่เราไปในที่ที่เขาต้องการให้เราไป
อ่า ถูกใช่
จะพาหลงตลอด
วันก่อน
บอกเจ้า
แล้วก็ไปเจอรอยพระ แต่ว่าหน้า12โลมากกว่านี่มันเจ๋งเนี่ยมันต้องอยู่บนที่เขามันขุด
ข่าวไว้นะ
ที่นาเนี่ยมันขุดไม่ได้ท่าน
นี่เชิง
แต่ว่าถนนสบายไม่เป็นไร
เดี๋ยวผ่านหน้าบ้านไออีทเดี๋ยวเนี่ย
โซลาร์เซลล์
ฟาร์มโซลาร์เซลล์
เนี่ย
อ๋อที่ท่านยงบอกว่าจะเลี้ยงข้าวได้ใช่ไหมใช่
โอ้ไม่ต้องไปยุ่งเขา
ฟาร์มโซลาร์เซลล์
ดูนะ
ไม่ต้อง
พามาวัดก่อใหญ่กระแสสิน
บ้านกับแจถิ่นเนี่ย
เนี่ยบ้านก่อใหญ่เนี่ยมันมาถึง
เชิงแส
ไม่
เนี่ยจริงๆข้าวแต่นี่ก็ได้
จะหานะหาคุณต้นบอกว่าวัดสวย
แยกเลี้ยวซ้าย
วัดสวยในอำเภอสมิงพระ
วัด บ้านเกาะใหญ่ บ้านเกาะใหญ่แล้วไม่ใช่
บ้านท่ากุระอ๋อ
ดูป้ายส้ม
เลื่อนยาว
ป้ายส้ม
แกรนแคนยอนไปซ้าย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ซ้าย
1.5 กิโล
สถานีก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ
เนี่ยรถสิบล้อเขาก็มาจอด
นี่ไปนี่เลย
นู่นนู่นนู่น ศาลาตักบาตรตรงนั้นก็ได้
มาแล้วครับ
แวะฉันเที่ยงก่อน โบสถ์เก่า อันนี้เราขึ้นไปที่ไหนนะโบสถ์วิหาร
ไม่แล้ว ที่อย่างเดียว
ห้างกุดห้างกุด
ห้างพุทธไปแล้ว
ห้างกุดห้างกุด
นี่ปั้นก็ตอนนั้นก็เลย
อันนี้เขาเรียกอะไรนะโบสถ์วิหาร
วัด เอก
วัดเอก วิหารสมเด็จกอใหญ่เหรอ ลก
ต่างนี้
<laughs> อ่ะ
ขึ้นพิตัง
มา
พอดีพอไปแล้ว น้ำไปได้ครับพอดี
นี่คืออะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรเลย
มาดูดิ
ไม่มีอะไร มีแต่ธรรมชาติ
อยู่ข้างบนเหรอ
มีแต่ความว่างเปล่า
ยอดเจดีย์หนู ไม่มีอะไร
ว่าแล้วไม่มีทางขึ้นก็
ไม่มีทางขึ้น
นี่ทางขึ้นทางนี้
แล้วรกไม่มีใครดูแล
เจ้าป่าเจ้าเขาก็อาจจะนั่งอยู่แกรนด์แคนยอนอยู่นะ
อืม
ฉีดดี
เกาะใหญ่แกรนด์แคนยอน อีกนิดเดียวจะถึงแล้ว
เนี่ยเลี้ยวซ้ายมา ถึงแล้ว
บ้านเขา
เกาะใหญ่เนี่ยครับเนี่ย
จุดหมาย
ถูกต้อง
อุ้ยพอดีกำลังจะบอกท่านยงเลยเจอกาแฟเรากินกาแฟกันนะ
ป้าน่ากลัว
โอ้เนี่ย
ไม่ทางซ้ายนี่
นู้นที่ลง
เรากินกาแฟก่อนนะ
ได้
ก็เวียนมากินตอนขึ้นนะ
เวียนก่อนก็ได้
ลงไปดูก่อนก็ได้
พอไปตัน
ลงทางนั้นเลยถ้ากันทางเดียว
ทางเดียวทางเดียว
ทางเดียว
โอ้มีตังค์
ทางเดียว มาแล้ว เกาะใหญ่แกรนด์แคนยอน
พวกพุทธหนึ่งอย่างเนี่ยพวกพุทธ
กลับมานะ รอเดี๋ยวเขาขุดค่ายดินนะ ค่ายหินคลุก
ถ้าน้ำ
แล้ววัดสูงเกาะใหญ่ ข้างล่างวัดเกาะใหญ่ วัดสูงอยู่ข้างบน
มันไหลไหมอ่ะ
ขอนไม้รองหมายถึงว่าขาลง
ป้า ไม่ป้ามันไหลไหมเข้าเกียร์ไว้ไหม
เก้า วิ่งก็ดักออกดักออกนี้เลย ดักอย่างนี้
เดิมวัดนี้
หลวงพ่อเดิมคนละเดิมกับที่บางโพเนาะ
ไม่นั่นหลวงพ่อเดิม
เอก
โอ้ดูโบสถ์ที่ท่าน
วัดหนองโพ
ใหญ่เนาะ
นู่น
โอ้เลยวัด
นี่กินบริเวณมีคลองผ่านนะเนาะ
ใหญ่
โอ้วัดใหญ่มาก
คลองขุด แสดงว่า
วัดใหญ่
วัดใหญ่
วัดเอก
ล็อกยางปู
ไม่ครับมานมัสการหลวงพ่อเดิมไหมครับ เขาก็เปิดไหมครับ ขอบคุณมากครับ
อ๋อ
อ่าเขาอ่า
มาตรงนี้ก็ พระพุทธบาทไม้
วัดเอกหรือวัดหลวงพ่อเดิม ครับ ฝนตกแล้ว ธรรมชาติ เอาฝนลงเพื่อล็อกตัวให้อยู่ที่นี่นานๆหน่อย ยังไม่อยากให้ เดินทางกลับ
อ๋อไม่ใช่ แต่ว่าเราต้องเลี้ยวขวาคือ ไปถนนอีกสายหนึ่ง มันต้องเลี้ยวไปทางเลี้ยวซ้ายออกไปถนนนู้น
ได้
พระพุทธเจ้าใหญ่อะเหรอ
ก็
พระวัดแหลมพอ
วัดแหลมพอ
พระปางสายญาติองค์ใหญ่นั้น
ครับครับ
ที่ท่านนากรไปแล้วก่อน
ทางขากลับเราพอดีอะเนาะ
วัดพอ
ขอยอ
เกาะยอ
พระพุทธเจ้าพระองค์ใหญ่ มาเรียชอบมา มันเป็น
เป็นพิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์ที่ท่านก็มาโปรดอะไรต่อมีอะไรข้างบนนั้น
ครับ อันนี้แวะพระใหญ่ให้พระขันหรือเปล่าหรือ
แวะครับแวะ
แวะค่ะ
สาย ตกที่ดี กอย่อ
คือต้องการจะให้ท่านได้แล้ว เนี่ยร้านค้าแสดงว่าคือนี้เราจะไปโน่นแล้วเราจะกลับแล้ว ยูเทิร์นพอเลยสะพานไปหน่อยมันจะมีที่ให้ยูเทิร์นกลับ รับรองว่าทัวร์ลงแน่ๆเพราะเขา เที่ยว
ก็เลยต้องใช้ปัญญาท่านโยมก็ต้องใช้ปัญญา
สงสารพระปัตมานู่นแหละ ก็องค์ บ้านไม่ได้งั้นพอลูกรู้
ครับ
ลูกก็ทัวร์ลงที่แม่เลยกรรม ที่นี่ดีว่าท่านยงท่านอดกลั้นไงมันร้องอยู่ที่หนำภูลอกนั้น ไปเดินหนอยตรงนั้นทำให้ท่านเข้าถึงบารมี
อ๋อนี่วัดแหลมพอ
ท่านสำเร็จนางก็มีความดีท่านทำหน้าที่แทนพระศรีเมตไตรอ่ะ เป็นข้อสอบให้กับสาวก
แหลมพ่อวัดแหลมพ่อ
อาจารย์พูดไปแล้วว่าเดี๋ยว เราไปสัมผัสอากาศหนาวที่บ้านครูบารมีกับขั้นใช่กันนะ แต่วันเนี้ย ดันมานอนที่บ้านเธอแล้วเราไปนอนบ้านดันมั่งนะ
นั่นนั่นนะ
ท่านก็คุยไม่รู้ได้ไปไหมแต่ว่า สงเคราะห์ลูกเรา
ครับ
ริมน้ำสวย
เก็บภาพบรรยากาศไป
ไปอวด
ให้ พระปัทมาด้วยแป๊กด้วยยุทธศาสตร์ด้วย โยมสัญชัยไม่ได้มาทางนี้ วัดแหลมพ้อ อยู่ริมทะเล ฝั่งเกาะยอ ฝั่งนู้น ถ่ายรูปกัน ลืมล่ำแล้ว
ตามกัน
เหรอ
วันนั้นเนี่ยที่ท่านธนากรกลับไปนี่ตามมากันดีแต่นั่งเออไว้มากกัน ว่าที่เราเที่ยวเรากลับไปวันนั้นนั้น
อืม
ตันวานัวเคก็มากันจะแม่ตันวาดีนั่งเงือกไว้มากกัน
<laughs>
ท่านโยงได้ยินครับเจ้า
อืม
ตามกันมาลุยจะแม่ตันวา ตันวาไม่รู้ปลาอะไรไหนตามตันยงมา มีปลาไปแต่ละที่ มีกรรมที่ไม่เหมือนกัน บางที่ก็ยุงเยอะบางที่ก็หมัดเยอะบางที่ก็ที่ไหนไม่รู้นั่งแล้วตัว